สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือ okfanclub.com ครับขออนุญาตคำแมวพุงนิดนึง คลิปนี้จะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่อง Beast B E A S T หรือชื่อภาษาไทยว่าสัตว์ร้ายสู้เพื่อครอบครัว ในโปสเตอร์มีบอกว่าฉายมาตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคม ซึ่งอันที่จริงแล้ว เราก็ได้รับเชิญให้ไปชมภาพยนตร์ในรอบสื่อมวลชนนะครับ โดยบริษัท UIP ประเทศไทยเขาให้ไปดูตั้งแต่วันที่ 24 ก็คือวันก่อนหน้านั้น 1 วัน แล้วพี่โอก็ชวนน้องซันนักรีวิวของเราคนใหม่เนี่ยไปด้วย เป็นนักรีวิวใหม่ที่พี่โอจะแนะนำต่อจากน้องตี้น้องเฟิร์สน้องอีกหลายๆน้องนะครับที่เคยรีวิวให้ช่องเรา แล้วก็น้องซันก็รับว่าจะมารีวิวเรื่องนี้เอง แล้วตอนนี้เวลาวันนี้มันเท่าไหร่ละ วันนี้วันที่พี่โอพูดเนี่ยคือวันที่ 7 กันยายน มันผ่านไปแล้ว 2 สัปดาห์น้องซันก็ยังไม่ส่งงาน แต่ปรากฏว่าไม่ว่าอะไรน้องซันนะครับ น้องซันป่วยพอพี่โอ ขอให้มาดูหนังแล้วน้องซันก็นั่งมอเตอร์ไซค์ตากฝน แล้วก็เจอห้องแอร์ในโรงหนังน้องซันก็เลยป่วยคนเดียวไม่พอป่วยกับแฟนด้วย พี่โอต้องขออภัยน้องซันไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ไม่เป็นไรพี่โอเอามาพูดเองแล้วแต่ว่าพูดช้าขนาดนี้แล้วเนี่ย จะให้พูดเหมือนคนอื่น คือทุกท่านที่ได้ชมจะชมรีวิวก็คงดูไปหมดแล้ว แล้วหนังก็ใกล้ที่จะออกจากโรงไปแล้วนะครับ พี่โอก็จะคุยคลิปนี้เป็นการคุยแบบเรื่อยเปื่อยไปเลย โดยที่ ไม่ต้องมีองค์ประกอบในการรีวิวการวิเคราะห์การวิจารณ์ใดๆนะครับ เราก็ปกติเราก็พูดลักษณะเหมือนคนดูหนังทั่วไปที่ใช้ M-Pass ดูอยู่แล้ว ความรู้สึกส่วนตัว ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถาบันหรือไปอ้างอิง คำพูดคำจาหรือว่าบทวิเคราะห์ของใครมาใส่ในคลิปนะครับ เรื่องที่พี่โอจะคุยเป็นเรื่องแรกก็คือชื่อหนังสัตว์ร้ายสู้เพื่อครอบครัวในฐานะที่พี่โอเรียนวิชาภาษาไทยเอกวิชาภาษาและวรรณคดีไทยมานะครับ ถึงจะเรียนไม่จบไม่ครบอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าภาษาไทยเราก็เก่งพอสมควรนี่เป็นคำสองคำนะครับแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจะต้องขีดแยกกัน ภาษาอังกฤษเราไม่ต้องสนใจ Beast ก็หมายถึงสัตว์ร้ายตัวนี้แหละ เป็นสัตว์ร้ายเป็นอสูรเกิม Beauty and the Beast โฉมงามกับเจ้าชายอสูรนะแล้วก็ มี อะไรอีกนะ The Beast ของเกาหลีใช่ไหมครับ ที่ปิดโซล่าอันนั้นนะจะเป็นคลิปที่กำลังกลับมาได้รับความนิยมในช่องก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ก็ทำไมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจะต้องมีขีดยัติพังอะไรตรงนี้ด้วย สัตว์ร้าย สัตว์หมายถึงอะไร จะให้หมายถึงอะไร พี่โอไม่เข้าใจอันเนี้ย แต่คำว่าสู้เพื่อครอบครัวนี้มันเป็นวลีนะครับ สู้เพื่อครอบครัว มันก็น่าจะหมายถึงผู้ชายคนนี้ หรือหมายแต่พอเอามารวมกันเพื่อให้เป็นประโยค สัตว์ร้ายสู้เพื่อครอบครัว สัตว์ก็มีตัวนี้มันก็คือควรจะเป็นสัตว์ตัวนี้สู้เพื่อครอบครัว คลิปนี้พี่โอมีสปอยนะครับ เป็นคลิปคุยสนุกไม่ซีเรียสจริงจังนะครับ น่าจะเป็นสัตว์ตัวนี้ในเรื่องไอ้ตัวนี้มันก็ไม่มีครอบครัว มันตัวคนเดียวมันเป็นตัวผู้ตัวคนเดียวแล้วก็ล่าเหยื่ออ๋อมัน ครอบครัวมันถูกคนร้ายฆ่าตายไปแล้วสู้เพื่อครอบครัวเอาเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ มันไม่ได้สู้เพื่อครอบครัวที่มีชีวิตอยู่ คนสู้เพื่อครอบครัวที่ยังมีชีวิตอยู่คือคนนี้ ยังมีลูกสาว2คน ที่เขาจะต้องปกป้อง ตกลง ใครคือคนที่สู้เพื่อครอบครัวถ้าสิ่งนี้สู้เพื่อครอบครัวสิ่งนี้ก็คือสัตว์ร้ายที่สู้เพื่อครอบครัวแต่คนนี้ เป็นคนที่สู้เพื่อครอบครัว หรือคนนี้คือสัตว์ร้ายไม่ใช่นะครับไปดูในเรื่องไม่ใช่ที่จริงตั้งชื่อง่ายๆไปว่าชื่อสัตว์ก็ได้นะก็ เอาสัตว์ร้ายดีแล้วนะครับสัตว์เดี๋ยวมันจะเหมือนคำหยาบคำด่าไป อ้าว ข้ามประเด็นเรื่องนี้ไปไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมชื่อภาษาไทยจะต้องยาวเพราะคนก็เรียกแค่ Beast อิดริส เอลบา เป็น ผู้เปิดทวารไม่ใช่ <laughs> รูทวารช่องประตูผู้เปิดทวารในภาพยนตร์ชุดเรื่องทอนะครับซึ่งเขาก็ได้แสดงมา 3-4 ภาคเลยใช่ไหมแล้วก็ใน Avenger แต่เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องที่บทเขาดีที่สุดบทที่ดีที่สุดของเขาอยู่ในเรื่อง Fast ภาคแยกพิเศษที่นำแสดงโดยดเวนจอห์นสันและ ใครอีกคน เจสันสเตแธมนะครับ Fast ภาคแยกฮอปชอเขาเป็นตัวร้ายเป็นมนุษย์ดัดแปลงมนุษย์จักรกล หุ่นยนต์ครึ่งคนครึ่งหุ่นยนต์อะไรประมาณนั้นเนี่ย เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่บทดีที่สุด ส่วนเรื่องนี้เขาก็เป็นแค่คุณพ่อธรรมดาธรรมดา ปรากฏว่าเจ้าตัวนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากคอมพิวเตอร์กราฟิกล้วนๆนะครับ มีทางค่ายหนังแจ้งมาว่าเรื่องนี้ไม่ได้ใช้สัตว์ตัวจริงในการแสดงเลยแม้แต่ตัวเดียวไม่มีฉากไหนเลยที่จะมีสิงโตตัวจริงแสดงทั้งหมดเป็นภาพที่สร้างขึ้นโอ้โหพอได้รู้ข้อมูลตรงนี้พี่โอยอมรับว่าเยี่ยมมากครับเราเคยดูหนังสิงโตมาแล้วหลายเรื่องก็เรื่องที่พี่โอประทับใจที่สุดในชีวิตก็มากกว่าเรื่องนี้อีกนะก็คือเรื่อง The Ghost and the Darkness Michael Douglas กับ Val Kilmer Val Kilmer ที่เป็นเพื่อนทอมครูซในเรื่อง Top Gun Maverick นะครับ เรื่องนั้น ก็เป็นสิงโตที่อาละวาดฆ่าคนเพื่อความสนุกสนานมันมี2ตัวชื่อ The Ghost กับ The Darkness อันนี้เป็นชื่อสิงโตไม่ใช่ผีกับความมืด นะครับก็แปลว่าอย่างนั้นแหละแต่ว่าเป็นชื่อ เรื่องนั้นน่ากลัวมากพี่โอดูตอนเด็กด้วยแหละถึงได้ประทับใจมาจนถึงทุกวันนี้ ว่า ถ้าดูตอนโตเทียบกันไม่แน่ก็อาจจะชอบเรื่องอื่นมากกว่าก็ได้หลังจากนั้นก็เป็นหนังน่ารัก The Lion King นะครับทั้ง2เวอร์ชันก็ไม่ได้ประทับใจอะไรก็เป็นหนังเด็กน่ารักไม่ใช่หนังน่ากลัวเรื่องนี้เป็นหนังสิงโตน่ากลัวเรื่องที่2ความน่ากลัวของมันก็คือมันก็ฆ่าคนแบบไม่ปราณีฆ่าโดยไม่กินฆ่าเพราะความแค้น เช่นเดียวกับเรื่อง The Ghost and the Darkness ความสนุกมันอยู่ตรงนี้แล้วมันก็ฆ่าไม่เลือกหน้าไม่ว่าใครที่ไหนเขาเป็นมนุษย์มันก็ฆ่าหมดนะครับแล้วก็มี ตัวละครที่พี่โอเสียดายมากเรื่องนี้เล่นกันแค่ไม่กี่ตัวเองมีตัวพ่อมีลูก2คนแล้วก็เพื่อนที่แสดงเยอะหน่อยนอกนั้นก็จะมีบท ตัวร้ายที่ไปฆ่าครอบครัวของสิงโตเขาเรียกเป็นพรานเถื่อนครับ ก็ทำที่ตัวที่ทำให้ตัวนี้เกิดความแค้นตัวของพระเอก มางาน มาบ้านภรรยาซึ่งอันนี้ถ่ายทำในประเทศแอฟริกาทั้งเรื่องนะครับซึ่งเป็น ถ้าเราไม่ได้สนใจดูหนังเราดูวิวพี่โอว่ามันก็คุ้มพอสมควรสำหรับภาพที่เห็นจากเรื่องนี้วิวป่าวิวธรรมชาติของแอฟริกานั้นสวยงามมาก ภรรยาเขาตายไปเขาก็พาลูกสาว2คนนะครับลูกสาว2คนเป็นใครพี่โอไม่รู้จักแต่ว่า เดิมทีเนี่ยในการออดิชั่นในการ cast ลูกสาวตัวจริงของอิดริสมา cast ด้วยแต่เนื่องจากผู้กำกับเห็นว่า องค์ประกอบต่างๆคือไม่สามารถเข้ากันได้ว่าอย่างนั้นถ้าเป็นภาษาที่เขาพูดกันก็ประมาณเคมีไม่เข้ากันอะไรแต่พี่โอไม่ชอบพูดตามคนอื่นนะ <laughs> ก็ แปลว่า แสดงเข้ากับพ่อไม่ได้เพราะว่าในชีวิตจริงเขาบอกว่าพ่อลูกแทบไม่ค่อยคุยกันก็เลยดูเหมือนเข้ากันไม่ได้มันก็คงมี inner ความเป็นตัวจริงมันออกนะครับก็เลยได้คนอื่นมาแสดงเป็นลูกแทน ก็เป็นเรื่องที่แปลกดีที่ไม่เหมือนทอคือพระเอกทอเอาลูกมาแสดงทั้งหมดแต่ คนเปิดทวารในทอประตูนะครับ ลูกคนเดียวเอามาแสดงด้วยไม่ได้ทั้งที่ในบทมีลูก2คนด้วยซ้ำ ครับก็ เขาก็ท่องเที่ยวไปในวันหนึ่งก็คือมางานภรรยาแล้วก็ คงเซ็งอะไรนี่แหละความสัมพันธ์ของลูกในเรื่องนี้ที่จริงก็ค่อนข้าง ไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นรักใคร่กลมเกลียวที่จริงพี่โอก็ไม่เห็นว่าแตกต่างก็ในเมื่อลูกมีปฏิกิริยาที่ไม่ดีจริงเอามาแสดงในเรื่องนี้มันก็เหมาะสมกันดีแล้วพี่โอยังไม่เข้าใจเลยว่ามันไม่เหมาะตรงไหนครับในเรื่องจะต้องแสดงเป็นคนที่ไม่ถูกกัน หรือว่าตอนออดิชั่นอาจจะแสดงให้เห็นว่า ไม่ขัดแย้งกันก็เป็นได้นะครับอันนี้เราก็ไม่เข้าใจเรื่องของเขาหรอกแต่ว่าตัวเขาก็ออกมายอมรับแล้วว่าเขากับลูก ไม่เข้ากันจริงๆ ก็มีวันหนึ่งก็ได้มาเที่ยว ป่าแล้วก็มาเจอไอ้ตัวนี้อาละวาด แล้วก็มีการแสดงความ ก็บอกว่าความมุทะลุความบ้าบิ่นอะไรไม่รู้ของเพื่อนเขา เพื่อนเขา รู้อยู่ว่าตัวนี้มันเป็นสัตว์ร้าย แล้วบอกเพื่อนบอกลูกว่าอย่าออกไปไกลจากรถอย่าแตกกลุ่มกันตัวเองตามไปเฉยเลย ทั้งที่รู้ว่าทำอะไรไม่ได้พี่โอเกลียดตัวละครที่มีความคิดแบบนี้มากไม่รู้ใส่ทำไมนี่เป็นจุดใหญ่เลยที่หักคะแนนก็ นอกนั้นแล้วพระเอก รู้ว่า ต้อง spoil ไหม spoil ก็ spoil ให้หมดนะ ที่สุดแล้วเนี่ยจากการสู้กันไปเต็มเรื่องแล้วก็มีบทตัวร้ายจริงๆซึ่งน่าจะเป็นตัวร้ายของเรื่องก็คือพรานเถื่อน พรานเถื่อนถ้าไม่มีพระเอกครอบครัวพระเอกมาเกี่ยวข้องพรานเถื่อนก็ถูกกำจัดได้โดยง่ายด้วยนี่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพระเอกไม่มีครอบครัวพระเอกเป็นแค่ครอบครัวของเหยื่อที่ ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเรื่องนี้เลย ครับเข้ามาหลงคือคนเขาทะเลาะกันเนี่ยสิงโตกับคนเขามีเรื่องกันไว้เหมือนกับเด็กช่างกลตีกันเอ้ยไม่ใช่พี่โอไม่ได้บูลลี่นะครับเหมือนกับวัยรุ่นนักเลงตีกันสองกลุ่ม แล้วเรามาอยู่ครอบครัวเรามาอยู่ตรงกลางเรามาเดินลูกหลงตายไปด้วยเจ็บไปด้วยนั่นแหละมันอารมณ์ประมาณนั้นเลยตัวเองไม่ได้มีต้นเหตุสาเหตุอะไรให้เกิดเรื่องนี้แต่ ก็เป็นคนจบเรื่องนะครับเพราะว่าอีนี่มันกำจัดไอ้พวกนั้นไปแล้ว นี้ก็เลยจะต้องกำจัดอันนี้ที่เหลือเพราะไม่งั้นครอบครัวจะเดือดร้อนก็เลยพามากำจัดในถิ่นของเพื่อนซึ่งเลี้ยงสิงโตไว้ธรรมชาติของสิงโตเมื่อสิงโตต่างถิ่นเข้ามา ในถิ่นของตัวเองก็จะต้องป้องกันนั่นแหละครับก็คือก็เรื่องมีแค่นี้ เป็นหนังที่ดูเพลินดูสนุก บางทีก็เบื่อบ้างสั้นมากหนังสั้นนิดเดียวแค่ชั่วโมงกว่าเอง อ้าวแค่นี้เหรอ เนื้อหาก็แค่นี้ ตัวละครก็แค่นี้ แต่ก็คงเป็นหนัก CG แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่แอฟริกามั้งครับหนังก็ เปิดตัวเป็นรองแพ้ให้กับเรื่อง Dragon Ball ใช่ไหม หรือ ใช่ครับเรื่องหนังเรื่องนี้เปิดตัวแพ้ Dragon Ball ที่ สหรัฐอเมริกาแล้วก็เปิดตัวแพ้ให้กับเรื่อง One Piece Film Red ที่กำลังฉายในประเทศไทยก็คือเปิดตัวพร้อมกันทั้งอเมริกาและไทยแล้วก็อเมริกาเปิดก่อนอาทิตย์หนึ่งมั้งแล้วก็แพ้ให้กับอนิเมะญี่ปุ่นทั้งคู่ ส่วนที่พี่โอจะมาพูดพี่โอก็จะขออวยเรื่องนี้นะครับก็ถ้าเป็นหนังของค่ายอื่นพี่โอก็จะให้6คะแนนแต่เป็นหนังของค่ายนี้ค่ายที่เขาดีกับเรามาตลอด UAP Thailand พี่โอก็ต้องเพิ่มคะแนนช่วยให้7คะแนนนี่คือความลำเอียงของช่องนี้ครับถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องหรือพูดอะไรให้ใครไม่ถูกใจไม่สบายใจไม่พอใจก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยคลิปนี้ทำขึ้นสนุกสนุกคุยกันสนุกสนานแบบเรื่อยเปื่อยนะครับมีอะไรที่ไม่พอใจก็ ไม่ต้องพูดอะไรนะก็ไปดูช่องอื่นได้เลย <laughs> <laughs> ก็ให้อภัยกันนะครับ อันนี้ก็ล้อเล่นเหมือนกัน พบกันใหม่คลิปหน้า หรือคลิปถ้าไม่มีคลิปใหม่ก็ย้อนไปดูคลิปเก่าได้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องเพลงในตัวอย่างหนังมีเพลง I can see clearly I can see clearly now the rain is gone แล้วก็ตัดภาพอันนี้ภาพแอฟริกาสวยงาม ไม่มีในเรื่องเพลงนี้ แล้วต่อมาฉากตื่นเต้นดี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 อะไรก็ไม่รู้ ได้ฟังตัวอย่างนี้แหละ เป็นสิ่งที่ทำให้คนดูบอกไม่อยากดู แล้วก็ไม่เข้ามาดูเรื่องนี้ จริงๆก็ดูได้นะครับ สนุกสนุก 7 คะแนนด้วยความลำเอียงจากช่องนี้ ขอบคุณอีกที สวัสดีครับ